และที่อยู่ข้างๆผมนี้นะครับคือวีลแชร์ตัวใหม่ของทาง เอ็น อาร์ เราครับที่มาพร้อมกับฟังก์ชันเสริมอย่างตัวช่วยเข็นตัวนี้นะครับที่จะทำให้ผู้ช่วยผู้ดูแลผู้สูงอายุมีความสะดวกสบายในการเข็นพาผู้สูงอายุไปในสถานที่ต่างๆได้มากยิ่งขึ้นครับยกตัวอย่างเช่นเข็นผู้สูงอายุขึ้นทางลาดและลงทางลาดปกติแล้วเราจะต้องออกแรงเข็นไปอย่างมากครับจึงจะเข็นได้แต่ด้วยฟังก์ชันตัวช่วยเข็นนี้จะช่วยทำให้เบาแรงผู้ดูแลผู้สูงอายุได้เป็นอย่างมากครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันโดยละเอียดเลยครับ
วิธีการใช้งานนะครับ กดเปิดสวิตช์ควบคุม จากนั้นออกแรงเข็นนิดนึง มอเตอร์จะทำงานโดยอัตโนมัติ แต่ในกรณีที่เข็นขึ้นทางลาดชัน ให้กดปุ่ม power เพื่อเพิ่มแรงเข็นจากมอเตอร์ โดยที่ไม่ต้องออกแรงเข็นด้วยตัวเองเลยครับ นอกจากนี้ตัวช่วยเข็นยังมีฟังก์ชันปรับเดินหน้าถอยหลัง และยังสามารถปรับความเร็วได้ถึง หก ระดับ ในส่วนของจอยสติ๊กควบคุม และชุดควบคุมด้านหลังต้องเลือกใช้งานอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ ในกรณีที่ผู้สูงอายุต้องการควบคุมวีลแชร์ด้วยตัวเอง ก็สามารถควบคุมได้จากจอยสติ๊กด้านหน้าได้เลยครับ โดยที่ระบบจะตัดการทำงานของตัวช่วยเข็นด้านหลัง เพื่อความปลอดภัยขณะใช้งานจอยสติ๊กด้านหน้าให้อีกด้วยครับ
มาถึงข้อควรปฏิบัติกันบ้างนะครับหนึ่งเลยต้องเรียนรู้วิธีการใช้งานอย่างถูกต้องนะครับสองไม่ควรปล่อยให้ผู้สูงอายุใช้งานโดยลำพังครับสามเมื่อใช้วีลแชร์เสร็จแล้วต้องชาร์จแบตไว้อย่างสม่ำเสมอครับสี่ในขณะที่เข็นขึ้นที่ลาดชันไม่ควรชันเกินสิบองศานะครับและข้อที่ห้าข้อสุดท้ายเมื่อจอดวีลแชร์ไว้ควรล็อกล้อทั้งสองข้างเพื่อความปลอดภัยครับและถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจวีลแชร์พร้อมตัวช่วยเข็นหรือมีคำถามอยากปรึกษาลูกค้าสามารถติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทางเรามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายพร้อมที่จะให้คำปรึกษาก่อนที่ลูกค้าตัดสินใจเลยครับรับรองได้ว่าไว้ใจเราไม่ผิดหวังแน่นอนครับ